ยำมะม่วงจานด่วนลิซ่าเธอก็แซ่บซะด้วย เตรียมขายดีกันเลยทีนี้ค่ะ แย้มเจอนางเอกดังขอถ่ายรูปนะคะ แต่งหน้าอ่อนๆ สวยมาก สวัสดีเพื่อนๆชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันสักนิดนึงนะคะ กับยำมะม่วงเริ่มเลยนะคะ ตัวจริงมาเองโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ได้บินกลับมายังประเทศไทยบ้านเกิดนะคะ ก็พักผ่อนกันยาวๆค่ะ กับกระเป๋าใบใหญ่ 3 ใบจุกๆ กับความศิลปินชื่อดังระดับโลกกลับบ้านมานะคะ เดินช็อปกินเที่ยวนะคะ กินหมูกระทะกินชาบู คือลุคชิลๆมากๆ ไม่มีปกปิดแมสไม่มีพี่บริการเมเนมาคอยดูแลนะคะ คือน้องกลับมาบ้านพักผ่อนจริงๆแฟนๆชาวไทยก็น่ารักนะคะ ก็ไม่มีการเข้าไปลุกล้ำความเป็นส่วนตัวแต่อย่างใดล่าสุดน้องลิซ่าก็พาคุณแม่เจทิพย์ค่ะ ไปกินร้านอาหารของเชฟชื่อดังนะคะ ก็ได้ลงรูปพร้อมกับมีคุณแม่แล้วก็น้องลิซ่านะคะ พร้อมกับเชฟค่ะได้ถือจานยำมะม่วงสุดพิเศษ พร้อมกับเผยว่าลิซ่าอยากทานยำมะม่วงเป็นพิเศษ โดยทางเชฟชุมพลนะคะ ได้บอกว่าขอบคุณหลานสาวที่สวยและเก่งที่สุดในโลกแท็กให้ลิซ่าค่ะ แล้วก็มีคุณแม่ที่มาอุดหนุนร้านอาหารและหวานไทยของอาเชฟและคุณต๊อดและคุณนุ่นครับ แล้วก็มีสำนักข่าวไทยนะคะ ได้เข้าไปถามเชฟชุมพลว่าน้องลิซ่าอยากกินเมนูอะไรเป็นพิเศษไหม ซึ่งเชฟนะคะก็ได้บอกว่าลิซ่าอยากกินยำมะม่วงเป็นพิเศษขอยำมะม่วง ซึ่งเชฟชุมพลนะคะได้เข้าครัวไปทำให้เองเลยค่ะ ว่าด้วยในเรื่องยำมะม่วงนะคะ กลับมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็ได้ลงสตอรี่นะคะ เป็นตำมะม่วงค่ะ ช่วงนั้นนะคะยำมะม่วงตำมะม่วงนี้คือทำพ่อค้าแม่ขายขายดิบขายดีกันทั่วหน้า มะม่วงช่วงนี้ก็เริ่มเลยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ นางเอกชื่อดังค่ะพี่นุ่นวรนุชนะคะ ก็ได้ลงรูปคู่กับน้องลิซ่ากับแคปชั่นที่ว่าเจอน้องลิสพี่สาวก็หวาวุ่นเลอะพร้อมกับแท็กให้น้องลิซ่าค่ะ น่าจะบังเอิญเจอกันที่ร้านอาหารกับลุคแต่งหน้าเบาๆนะคะ ก็อารมณ์เหมือนแต่งหน้าออกมากินข้าวกับคุณแม่ค่ะ ซึ่งก็เป็นการแต่งหน้าอ่อนๆนะคะ เน้นธรรมชาติผิวฉ่ำ glow แบบสุขภาพดีคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ